ค่ะไปเบิ่งเรื่องนี้กันต่อค่ะเพิ่นว่างานนี้งานฟรีฟรีแบบใดนะคะเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นเปิดเวทีปรับทุกข์ค่ะปรับทุกข์ผูกมิตรสร้างสุขรังสรรค์สังสรรค์รับลมหนาวครั้งที่ห้าไปเบิ่งข่าวนี้กันค่ะเครือข่ายสวนซูนแซมซ้ายบ้านรุ่งระตำบลตูมอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษได้ประสานเครือข่ายโคกหนองนาในพื้นที่ค่ะภายใต้อุดมการณ์เดียวกันนำความสำเร็จของคนกล้าเฮ็ดกล้าเปลี่ยนแปลงมาจัดการสังสรรค์หน้าหนาวเพิ่นว่าแม่นหน้าหนาวคือหน้าหนาวคือหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะนอกครั้งที่ห้าระหว่างวันที่สิบสี่ถึงสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมารูปแบบโอ้ยเป็นตะมวนตะละนะคะนี่พออยู่ว่าซั่นเพิ่นเอาฟ้อนเขานะคะมาประดับตกแต่งให้สวยงามงานนี้เพิ่นบอกว่ารูปแบบของงานก็คืออยากกินอีหยังอยากให้อีหยังไผก็เอามาอยากกินอีหยังอยากให้อีหยังไผก็เอามาเลยเพื่อนางปรับถูกผูกมิตรสร้างสุขสังสรรค์กันในลักษณะมหกรรมประจำปีระดับหมู่บ้านเพิ่นมีคอนเซปต์นำเด้อค่ะงานศูนย์บาทงานนี้ฟรีแต่ไม่ฟรีถ้ามีใจปรารถนาอยากให้เกิดอยากกินอะไรให้เอามาเองเพิ่นว่า <laughs> งานนี้สิไปกินฟรีอย่างเดียวอาจสิบ่ได้ต้องถือติดมือไปนำนะคะนางสาวสมทวินทวีชาติเจ้าของสวนผู้ที่เพิ่นรับผิดชอบเครือข่ายสวนซูนแซมซ้ายเพิ่นก็บอกว่าการจัดงานครั้งนี้นะคะใส่พื้นที่โคกหนองนายี่สิบสามไร่มาเป็นเวทีเรียนรู้และก็เฉลิมฉลองซอยกันรวมกันแบบวิถีชาวบ้านบ้านๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีทั้งผักทั้งปลาผู้ใดอยากไปเรียนรู้วิธีการแบบใดเอาไปทยอดกลับไปเรียนรู้ได้สามารถนำมาเฮ็ดอาหารได้พร้อมได้ค่ะตลอดทั้งงานซึ่งพื้นที่ที่จัดนะคะชาวบ้านในชุมชนเป็นกสินำสินค้าพื้นบ้านมาขายพร้อมสร้างรายได้ให้คนในชุมชนนำด้านนายสัญญากระสังนะคะที่ปรึกษาเครือข่ายสวนซูนแซมซ้ายเพิ่นบอกว่าจุดเริ่มต้นของการเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานจนมาปรับเปลี่ยนเป็นโคกหนองนาตามศาสตร์พระราชา ห้าหก ปีเท่านั้นเพิ่นว่าเพิ่นใส่คำว่าเพียง ห้าถึงหก ปีนะคะเฮ็ดให้สวนซูนแซมซ้ายนี่กลายเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของเครือข่ายและก็เป็นจุดเรียนรู้ของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงที่มองเห็นและก็คิดว่าคนที่เอาพื้นนานั้นมาขุดสระน้ำต้องเสียดินอันนี้เข้าใจอีหลีค่ะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นสิบอกว่าโอ้ยที่นาก็มีซ้ำนี่สิมาขุดให้ขุดนาให้เป็นหนองเป็นน้ำเฮ็ดจังไดเพิ่นบอกว่าการสิเฮ็ดให้มีหนองน้ำนี่บ่ได้เฮ็ดให้นาเสียหายเด้อค่ะหลายคนสิถึงมองว่าโอ้ยเป็นซุ่มที่บ่เต็มคือใดนะคะจากคำดูถูกตรงนั้นเพิ่นก็เอามาเป็นแรงผลักดันเพิ่นว่ามาเฮ็ดให้เครือข่ายซูนแซมซ้ายเร่งลงมือทำอย่างจริงจังจนเห็นผลแบบนี้ล่ะค่ะแล้วก็ที่สำคัญเป็นรูปธรรมกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนในพื้นที่ได้มาสัมผัสของจริงใส่ประโยชน์ได้จริงโอ้ยแม่นอีหลีเอาจากคำดูถูกคำที่ว่าโอ้ยมันสิเฮ็ดได้บ่มีแต่ซุ่มบ่เต็มซุ่มเป็นบ้าตัวมาเอาทีหน้าไปขุดหนองนี่ค่ะเป็นเฮ็ดได้อีหลีศาสตร์พระราชานั่นเอง
ครับผม
นะคะ